พ่อใหญ่เชิดนำ
เออ เกิดอ๋อ
บ้านบุญ
สาธุ มาบัว
ออก
วันเกิดเพิ่นบอก
งาน
อ๋อ
พ่อใหญ่เชิด
อาตมายังเชิดบ่เห็นเราเนี่ย
บ่ทันผมก็
อาตมาเชิดบ่เห็นเราบ่ฮู้เลย
ที่จะบอกว่าผมก็เป็นต้องฝันดี
เอออาจจะ คิดบ่ออกเลยบ่ฮู้จะมีแต่ผู้บอกเป็นมาผู้บอกให้ฟังจังฮู้
แต่ว่ารุ่นอ้าย แข็งสิเห็นอยู่หรอก เพราะว่าอยู่สิเห็นอยู่
วันนี้เป็นวัน พุธที่ 14 เดือน มิถุนายน 2566 เมื่ออาจจะเป็น 60 ปีก็ได้เนาะ 60 กว่าปีเนาะ
ครับประมาณ
60 กว่าปี
เพิ่นเกิด 24667
2467 นี่เป็นวันเกิดของจ่าสิบเอกประเชิด ชุมเสน วันนี้เป็นวันเกิด คุณลูกคือพัน ตรี กนกศักดิ์ชุมเสนได้มา ทำบุญตักบาตรก็นึกถึง บรรพบุรุษ คุณพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อ 60 กว่าปีหลวงพ่อก็ยัง อาจจะไม่ได้เห็นเลยนะได้ยินแต่ชื่อนะ
ทันอยู่ครับแต่ว่าเขา
แต่จำมาเรายังเด็กอยู่ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยม พันตรี กนกศักดิ์ชุมเสนได้มาทำบุญตักบาตรอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างขอเป็นพลังบุญส่งถึงดวงวิญญาณจ่าสิบเอกประเชิดชุมเสนได้รับอานิสงส์ได้รับอานิสงส์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภพทวีภพทวีสุน พันตรีกนกศักดิ์ ชุมเสนพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมบุษบาด้วยนะอาจารย์บุษบาด้วยนะอยู่ในรถขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าหินแปลงปกปักรักษานะต่อไปหลวงพ่อจะได้บังสุกุลถึงดวงวิญญาณจ่าสิบเอกประเชิด ชุมเสน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข
อาจารย์บุษบาเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นอยู่บ้าน
โอ้อยู่บ้านสาธุสาธุ
เพิ่นบ่ค่อยท้องบ่ค่อยดี
บอก
ว่าสิพามานำ
ได้
กรวดน้ำลงนี้เลยนะครับกรวดน้ำลงนี้เลยนะครับ
รายชื่อนั่นนะ
ครับครับครับผม
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิ
วัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีกา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจัง
วุ
ธรรมจายโนจัตตารโอ
ธรรมาวั
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง